สวัสดีค่ะ Chelsea นะคะ BMW Genius จาก Barcelona Motor ค่ะ วันนี้นะคะซีก็จะมาแนะนำการชาร์จไฟนะคะในรุ่น 330e M Sport นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น Plug-in Hybrid ของ BMW ค่ะ จะเป็นยังไงเราไปดูกันค่ะ สำหรับสายชาร์จที่ซีกำลังถืออยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นสายชาร์จรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะของ BMW นะคะ จะเป็นสาย Flexible Charge นะคะ ซึ่งข้อดีของเจ้าตัว Flexible Charge ตัวนี้นะคะ ก็คือเราจะสามารถเปลี่ยนสายที่หัวปลั๊กตัวนี้ได้นะคะ คือตัวนี้นะคะเดิมเขาจะให้มาอยู่ที่ 10 แอมป์นะคะ ซึ่งจะชาร์จได้ 2.4 กิโลวัตต์นะคะ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนเพิ่มได้สูงสุดนะคะถึง 11 กิโลวัตต์หรือว่า 3 เฟส 16 แอมป์เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนสายเพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อได้กับ Accessory นะคะของ BMW Barcelona Motor ของเราได้เลยค่ะ ซึ่งเขาจะมีการให้คำแนะนำนะคะในการ ติดตั้ง ตัวชาร์จนะคะ หรือว่าปลั๊กสำหรับการใช้ชาร์จนะคะสำหรับสายที่เราอัปเกรดเพิ่มเติมค่ะ เราก็จะเริ่มนะคะจากการที่เสียบหัวปลั๊กนะคะกับไฟที่บ้านของเรานะคะ แนะนำนะคะให้ลูกค้านะคะตรวจสอบให้แน่ใจว่าไฟที่บ้านเต้าเสียบของเราเนี่ยรองรับการจ่ายไฟที่ 10 แอมป์ขึ้นไปนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าไม่แน่ใจสามารถที่จะให้ช่างไฟนะคะมาตรวจสอบให้ได้ แล้วก็พอขึ้นเราเสียบปลั๊กแบบนี้นะคะ ขึ้นไฟสีน้ำเงินก็จะเป็นการพร้อมสำหรับการชาร์จ หากขึ้นไฟสีอื่นๆนะคะ แปลว่าไม่ควรจะไปนำไปชาร์จกับตัวรถนะคะ พอเรามาที่ตัวรถนะคะ ถ้ารถยังล็อกอยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถเปิดฝาชาร์จได้นะคะ ให้เราปลดล็อกตัวรถก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็กดที่ตัวนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เวลาขึ้นไฟสีขาวแบบนี้นะคะ แปลว่ากำลังพร้อมสำหรับการชาร์จนะคะ ให้เราเสียบตัวชาร์จเข้าไปแบบนี้นะคะ จับไว้ก่อนนะคะ ไฟจะขึ้นสีเหลืองแบบนี้นะคะ เป็นการเตรียมการชาร์จ พอขึ้นสีน้ำเงินกระพริบแบบนี้นะคะ เป็นการชาร์จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะปล่อยมือจากตัวชาร์จได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเสียบชาร์จเมื่อกี้นะคะ จะเห็นว่าขึ้นไฟสีน้ำเงินนะคะ พอผ่านไปสักพักเนี่ยเขาก็จะดับไปแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจ สามารถที่จะดูการชาร์จนะคะ ผ่านกล่องตัวนี้ได้เลย ซึ่งเขาจะขึ้นไฟกระพริบสีน้ำเงินแบบนี้ตลอดการชาร์จเลยนะคะ ในขณะที่เรากำลังชาร์จอยู่เนี่ยอาจจะมีความร้อนของแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งจะทำให้ Air Compressor นะคะทำงานเพื่อไประบายความร้อนของแบตเตอรี่นะคะ อาจจะมีเสียงดังขึ้นมาในห้องเครื่องลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ พอเราเริ่มชาร์จนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอนะคะกำลังคำนวณแบบนี้เลยนะคะ จากการคำนวณนะคะ 100% นะคะ จะเต็มเวลา 17:49 น.นะคะ ซึ่งประโยชน์ของตัวนี้เราก็จะสามารถวางแผนการเดินทางได้นะคะ ว่าเต็มร้อยเราจะออกจากบ้านได้เวลากี่โมงนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ตอนนี้ว่าอยู่ที่ 88% นะคะ วิ่งได้ 35 กิโลนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นการดึงไฟสูงสุด 10 แอมป์นะคะ ซึ่งก็จะตรงกับสเปคสายชาร์จของเรานะคะ ที่จ่ายไฟได้สูงสุด 10 แอมป์ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะตั้งค่านะคะให้ดึงไฟน้อยกว่านี้ได้นะคะสำหรับ ท่านลูกค้านะคะที่ไม่แน่ใจว่าไฟบ้านของเรานะคะ จะรองรับที่การจ่ายไฟ 10 แอมป์หรือเปล่านะคะ ซึ่งรถ BMW ของเรานะคะก็จะสามารถที่จะตั้งค่านะคะ การชาร์จต่างๆ ภายในรถได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจำกัดกระแสไฟฟ้านะคะ หรือว่าจะเป็นการวางแผนการออกเดินทาง หรือว่าจะเป็นการตั้งกรอบเวลาการชาร์จนะคะ ซึ่งเราจะสามารถตั้งค่านะคะได้ผ่านตัวหน้าจอนะคะของ รถ BMW ค่ะ เราสามารถที่จะกดที่ตัวนี้นะคะ แล้วก็มาที่เมนูการชาร์จค่ะ การจำกัดกระแสไฟค่ะ สังเกตนะคะเมื่อกี้นะคะคือไฟเราจะดึงที่สูงสุด 10 แอมป์นะคะ ตาม สเปคการชาร์จนะคะ แต่เราก็สามารถที่จะตั้งไว้ที่ 16 แอมป์ได้นะคะ แต่ในกรณีที่ลูกค้าไม่แน่ใจนะคะ ว่าสถานที่ที่ลูกค้าอยู่เนี่ย สามารถที่จะดึงไฟหรือจ่ายไฟ 10 แอมป์ได้หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ได้เราสามารถที่จะลดนะคะ การดึงไฟของเขานะคะ ให้มาเหลือที่ 6 7 หรือ 8 ได้นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความมั่นใจให้คุณลูกค้านะคะ ถึงแม้ระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าก็มั่นใจว่าไม่มีการที่ สายไฟนะคะ จะไม่รองรับการจ่ายไฟ ต่อมานะคะ จะเป็นในส่วนของโหมดการชาร์จนะคะ จะมีการตั้งค่าชาร์จทันทีหรือชาร์จภายในกรอบเวลานะคะ ซึ่งกรอบเวลานะคะก็คือจะเป็น หม้อแปลงนะคะ time of use ซึ่งเราจะต้องมาตั้งค่านะคะ แผนการออกเดินทางก่อนนะคะ ซึ่งเราจะตั้งเป็นค่าครั้งเดียว หรือว่าตั้งค่าทุกสัปดาห์ก็ได้นะคะ พอเราตั้งตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะใช้งานกรอบเวลาในการชาร์จได้นะคะ สำหรับแผนการออกเดินทางนะคะ ก็คือจะมีให้เราเลือกนะคะ อย่างที่บอกค่ะจะมีครั้งเดียวกับทุกสัปดาห์นะคะ ต่างกันยังไงครั้งเดียวนะคะ ก็คือจะเป็นการตั้งค่าการออกเดินทางแบบเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบทุกสัปดาห์นะคะ ก็คือจะสามารถที่จะตั้งเวลานะคะ แล้วก็ตั้งวันที่การออกเดินทางเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะ หรือว่าถ้าหากลูกค้านะคะที่ทำงานไม่ตรงวัน ไม่ตรงเวลากันนะคะ ต่อวันอย่างเช่น วันจันทร์ทำงาน 8 โมง อังคารทำงาน 10 โมง แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์นะคะ คือสำหรับแผนการออกเดินทาง ซึ่งแผนการออกเดินทางตัวนี้นะคะ ก็จะสามารถที่จะเปิดแอร์นะคะ ครึ่งชั่วโมงก่อนเวลาที่ลูกค้าตั้งไว้นะคะ ถ้าเราไม่อยากให้เขาเปิดแอร์ก่อนครึ่งชั่วโมงนะคะเราก็สามารถที่จะเข้าไปนะคะ ที่เมนูปรับอากาศตัวนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาที่การตั้งค่าต่างๆค่ะ จะมีระบบปรับอากาศ อิสระนะคะ พอเราเข้าไปนะคะ สามารถปิดระบบปรับอากาศเพื่อการเดินทางนะคะ เราสามารถปิดได้ตัวนี้นะคะแอร์ก็จะไม่ทำงานนะคะ ครึ่งชั่วโมงก่อนการออกเดินทางค่ะ เสร็จจากการตั้งค่าภายในตัวรถแล้วนะคะ เรายังสามารถที่จะตั้งค่าการชาร์จนะคะ ผ่านแอป My BMW ได้ด้วยนะคะ ซึ่งการตั้งค่าผ่านแอป My BMW ตัวนี้นะคะ เราจะสามารถที่จะดู ระยะทางรวมนะคะของไฟฟ้ากับน้ำมันได้นะคะ แล้วก็ยังจะสามารถดูการชาร์จไฟนะคะ จะขึ้นการชาร์จแบบเรียลไทม์แบบนี้เลยนะคะ จะขึ้นเวลาในการชาร์จนะคะ สิ้นสุดกี่โมงนะคะ ชาร์จได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ และวิ่งได้ตอนนี้กี่กิโลเมตรนะคะ ต่อมานะคะในแอป My BMW ของเราเนี่ยก็คือจะสามารถวางแผนการชาร์จได้อย่างที่บอกไปเลยนะคะ เรากดเข้ามานะคะที่แผนการชาร์จนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ก็คือกดไปที่แผนการชาร์จได้เลยนะคะ หลังจากที่กดมาที่แผนการชาร์จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นเป็นว่าตอนนี้นะคะเราชาร์จไปที่แบตกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ สามารถวิ่งได้กี่กิโลนะคะ แล้วก็จะสิ้นสุดที่เวลากี่โมงนะคะ จะขึ้นสถานะนะคะว่ากำลังเสียบชาร์จอยู่นะคะ ชาร์จตั้งแต่ตอนไหนเริ่มต้นตอนไหนแล้วก็กำลังชาร์จอยู่นะคะ ต่อมานะคะเราสามารถที่จะตั้งค่าโหมด จำกัดกระแสไฟนะคะ ได้ผ่านตัวแอป My BMW ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถตั้งค่าโหมดการชาร์จได้ด้วย เรากดไปนะคะที่ตั้งค่าโหมดการชาร์จนะคะ พอเราเข้ามานะคะที่หน้าโหมดการชาร์จตัวนี้นะคะ ก็จะขึ้นเป็นชาร์จทันทีแบบนี้ เรากดเข้าไปนะคะ ก็คือจะมีการให้เลือกการชาร์จภายในเวลานะคะ ซึ่งพอเรากดไปแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นเวลามาให้เราเลือกแบบนี้นะคะ พอเราเลือกเวลาได้แล้ว เราก็กดเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ซึ่งเห็นไหมคะ เขาก็จะให้เราตั้งค่าการออกเดินทางเหมือนกับภายในตัวรถเลยค่ะ เราก็ไปที่ตั้งค่าการออกเดินทางนะคะ ตั้งค่าการออกเดินทางภายในช่วงเวลานะคะ เสร็จแล้วก็คือจะมีการตั้งค่าการชาร์จภายในช่วงเวลาแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เราก็กดนะคะใช้ใน BMW ของฉันนะคะ เพื่อส่งไปที่ตัวรถค่ะ พอรอสักครู่นะคะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ อาจจะต้อง refresh หน้าเขานิดนึงนะคะ จะเริ่มชาร์จนะคะที่ 10 PM นะคะ สิ้นสุดเวลากี่โมงนะคะ แล้วก็เสียบชาร์จแล้วนะคะ รอการเริ่มชาร์จนะคะ แล้วก็เวลาการออกเดินทางก็จะเปลี่ยนค่าสถานะไปเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูตัวไฟนะคะ ที่เป็นตัวชาร์จได้นะคะ แบบนี้เขาก็จะหยุดรอสถานะนะคะ เป็นไฟค้างแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่ตัวรถด้วยนะคะ เป็นการหยุดรอที่จะชาร์จนะคะ ถ้าเริ่มชาร์จก็จะเป็นไฟกระพริบกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ สำหรับวิธีการถอดสายนะคะ เราก็กดปลดล็อกเหมือนเดิมค่ะ ที่ตัวรถนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะดึงสายออกแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นไฟสีขาวแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปถอด ตัวหัวปลั๊กออกนะคะ จากบ้านเรานะคะ วันนี้นะคะซีก็ขอจบการแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ เราจะมีการมาแนะนำการใช้ BMW เพิ่มเติมเกี่ยวกับฟังก์ชัน และเกี่ยวกับรถคันไหนนะคะ ขอให้กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง BMW Genius ค่ะ